สวัสดีครับ วันนี้ทำใหม่ๆนะครับ วันนี้มีขายแล้วนะครับ เมื่อวานต้องขออภัยนะครับ ไม่พอนะครับ พอดีกุ้งมาเยอะ วันนี้ทำเผื่อลูกค้าที่จะซื้อเพิ่มนะครับ หรือสั่งในโรบินฮูดนะครับ สั่งมาได้เลยนะครับ 35 บาท 3 ขวด 100 นะครับผม นี่นะฮะ มาแล้วครับ มาแล้วนะครับ เพิ่งเสร็จนะครับ เพิ่งบีบมะนาวเสร็จนะครับ วันนี้ 500 กว่าลูกนะฮะ 500 กว่าลูกนะฮะ ผักชีพร้อมทุกอย่างพร้อมนะฮะ ต้องขออภัยนะฮะ เมื่อวานลูกค้าที่สั่งเข้ามาแล้ว ไม่มีนะฮะ ไม่พอจริงๆ ต้องขออภัยนะฮะ เมื่อวานมีไว้สำหรับพร้อมกุ้งเฉยๆนะครับ ซื้อแยกไม่พอจริง เมื่อวานต้องขออภัยด้วยครับ ช่วงนี้นะฮะ ลูกค้าที่ขับรถกลับต่างจังหวัดนะฮะ มีอาการง่วงนะฮะ ก็เป็นแก้ง่วงได้นะครับ จิบไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ต้องห้ามท้องว่างนะครับ ท่านจะไม่หลับเลยนะครับ นะฮะ แต่ห้ามท้องว่างนะครับ เตรียมน้ำไว้เยอะในรถด้วยนะครับ นี่นะฮะ แก้ง่วงได้นะครับผม นี่ฮะ ขอบคุณครับ